สวัสดีครับผมเพชรพูนทองไก่อนุมสัน โอ้ รกมากเลยครับ ต้นกระถินครับนี่ เป็นเร็วจริงๆ กระถินริมรั้ว อันนี้มันเต็มเต็มสวนเลย นี่ใช้เวลาไปชั่วโมงกว่าแล้วครับ นี่ ผลงาน ตรงนี้ก็ต้องถมดินนะดูไป ลึกมากเลย ต้องหาวิธีเอาออกให้ได้ครับเผาไม่ได้หรอกมันติดหมู่บ้าน ติดบ้านเขาเลย ระวังเด้อระวังเด้อหลังคาบ้าน ไวเนอหลังคาบ้าน เบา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  อ๋อ ถ้าพลาดเนี่ยคือหมดตังค์เลยนะ ซ่อมบ้านให้เขาไม่ใช่เรื่องเล่นครับต้องระวังครับ สังกะสีเพราะว่าครับถ้ากระเบื้องเนี่ยโดนนี่แตกเลยนะ แตกเป็นแถบเลยแหละ เริ่มโล่งแล้วครับเริ่มโล่งแล้ว จากเมื่อกี้รกมากเลย เบาเนอร์เบาเนอร์ระวังเข้าของเขาเด้อ โอ้อย่างรกเลยอะ ทาวงทวันเต็มเลย เปิดฤดูกาลครับรื้อไม้ รื้อป่า โอ้ เฮ้ยระวังจมนะเฮ้ย โอ้ทางนู้นเนี่ยเละเลย เออหักเลยเฮ้ยเฮ้ย เบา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 ได้เบา ต้นปัญหาต้นใหญ่ครับติดบ้านเลยนี่ มันต้องไปยืนฝั่งโน้น แต่ฝั่งโน้นก็ปลูกหญ้าด้วยน่าจะลุยไปไม่ได้ยังไม่รู้ทำยังไงดูก่อนครับ เดี๋ยวไว้ให้เขาตัดหรือเปล่า ติดบ้านเลยฝั่งโน้นก็บ้านฝั่งนี้ก็บ้าน ไม่ใช่เรื่องเล่นครับ เฮ้ย เอาต้นเล็กๆออกให้หมดเลย นี่ครับทำลายทิ้งให้หมดเลย นี่พรวนให้ ทิ้งรากทิ้งโคนเลย งั้นเป็นดีครับ โอ้ตรงนี้บ้านติดกันมากเลย ไปดูตัวนี้จะล้มยังไงครับ ตามคลิปหน้าครับ